ทำไมพุทธศาสนิกชน หรือว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธก่อนที่จะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าก่อนที่จะมีความรับผิดชอบ ถึงให้บวชเรียนก่อนครับพ่อครู
การบวชเรียนเนี่ยลูกเราจะต้องทราบก่อนว่าจากคนธรรมดาทั่วๆไปมีอารมณ์ที่ร้อนหุนหันพลันแล่นยังไม่เคยกำหนดจิตยังไม่เคยผ่านการฝึกการหัดมามันก็เปรียบเสมือนเราได้เข้าโรงเรียนฝึกหัดดังนั้นเมื่อเราได้เข้าไป บวชในพระพุทธศาสนาก็ดีหรือไปบวชในศาสนาหนึ่งศาสนาใดก็ดี ทำให้เราได้มีโอกาสได้ขัดเกลาร่างกาย ขัดเกลาอารมณ์ขัดเกลาจิตใจขัดเกลาคำพูดเมื่อเราสึกออกมาเราก็ต้องนำสิ่งสิ่งนั้นที่เราเรียนรู้มา มาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์กับชีวิตของเราครับ
พ่อครูครับเราเคยพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ ของพระพุทธเจ้าในเชิงโหราศาสตร์แล้วทีเนี้ยถ้าย้อนกลับไปสมัยนู้นพ่อครูพอทราบไหมครับว่า ถ้าย้อนกลับไปสมัยนู้นจริงๆอ่ะ การบวชเรียนเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไหมครับพ่อครู
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเรียนให้ทราบก่อนว่าวิชาโหราศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยคนที่จะมีโอกาสได้เรียนรู้จะต้องเป็นเจ้าฟ้าเจ้าพญาพระมหากษัตริย์หรือบุคคลชั้นนำของประเทศ หรือผู้มีอำนาจในการปกครอง ถึงจึงจะมีโอกาสได้เรียนโดยได้เข้าเรียนกับทิศาปาโมกข์ทั้งสิบหกสำนักสิบหกสาขา
อืม
คำว่าสิบหกสำนักสิบหกสาขาก็มีวิชาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการปกครองการทูตการเจรจายารักษาโรคชัยภูมิโหราศาสตร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าทิศาปาโมกข์ซึ่งอยู่กับสมณะชีพราหมณ์ฤาษีผู้ทรงศีลทั้งสิ้นดังนั้นการที่จะเข้าไปหาก็ต้องไปถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาหรือเข้าไปบวชเข้าไปเรียนรู้คราวนี้จุดประสงค์ของคนที่เข้าไปเรียนรู้เนี่ยก็จะมีหลากหลายจุดประสงค์
ครับ
หนึ่งไปเรียนรู้เพื่อเป็นนักบวชสองไปเรียนรู้เพื่อนำวิชาความรู้นั้นมาใช้ปกครองบ้านปกครองเมืองสามนำวิชาความรู้นั้นไปใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในกลุ่มก้อนสังคมหรือสิ่งที่ตนรักนี่คือเหตุผลครับว่า ทำไมเขาถึงจึงมาเรียน